MG Extender โดดเด่นตั้งแต่ภายนอกด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดพร้อม Daytime Running Light และไฟท้ายเลดทรงสปอร์ตล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วยกระดับภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียม และทันสมัยมากยิ่งขึ้น ขนาดตัวถังของ MG Extender ก็ไม่ธรรมดาความยาวกว่า 5.4 เมตร กว้าง 1.9 เมตร และความสูงราว 1.84 เมตร ทำให้มันมีความใหญ่เทียบชั้นได้กับกระบะสายพันธุ์อเมริกัน และที่สำคัญพื้นที่กระบะท้ายก็สามารถบรรทุกของหนักได้อย่างสบาย รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและงานหนักในต่างจังหวัด ภายในห้องโดยสารของ MG Extender ออกแบบมาอย่างกว้างขวางมีทั้งแบบ 2 ประตูและ 4 ประตูวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อป พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนสะดวกมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ MG Extender ใช้ขุมพลังดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร 161 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 375 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อเหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้งานลุยหนักขึ้นในพื้นที่ห่างไกล ช่วงล่างของ MG Extender เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังใช้แหนบซ้อนทำให้การขับขี่นุ่มนวลกว่ากระบะทั่วไป แต่ยังคงความสามารถในการรับน้ำหนักได้ดี ในด้านระบบความปลอดภัย MG Extender มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันพร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอย ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หนึ่งในจุดที่ทำให้หลายคนหันมาสนใจ MG Extender คือความคุ้มค่าต่อราคาที่ได้รับ เทียบกับคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max Toyota Hilux หรือ Ford Ranger แล้ว MG Extender ให้สเปคและออปชั่นที่ค่อนข้างครบถ้วนในราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่า รุ่นท็อปสุดของ MG Extender อย่าง Double Cab 4WD X6 AT มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันในราคาไม่ถึง 1 ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับคนที่อยากได้กระบะใช้งานพร้อมความสะดวกสบายและภาพลักษณ์พรีเมียม แม้ว่าจะยังไม่สามารถเทียบความนิยมกับเจ้าตลาดได้แบบเต็มตัว แต่ในแง่ความคุ้มค่าการใช้งานจริงและความสามารถลุย MG Extender ก็ไม่ได้น้อยหน้าคู่แข่งเลยแถมยังมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ และการรับประกันยาวนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และสำหรับคนที่กังวลเรื่องศูนย์บริการหรืออะไหล่ MG ก็มีการพัฒนาเครือข่ายและบริการหลังการขายอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย อีกทั้งยังสามารถสั่งซื้ออะไหล่ผ่านระบบออนไลน์ หรือเข้ารับบริการได้ง่ายผ่านศูนย์ MG ทั่วประเทศ สรุปแล้ว MG Extender เป็นอีกหนึ่งกระบะที่ครบเครื่อง ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความคุ้มค่าและความสามารถในการใช้งานจริงเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองขนของหรือแม้แต่การเดินทางไกลหากคุณกำลังมองหากระบะที่ให้ความรู้สึกหรูแต่ราคาสบายกระเป๋า MG Extender คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม